ประเด็นคืนนี้ยังไงคะเดือดแค่ไหนคะ
อ้าวคืนนี้เราคุยเรื่องอะไรกันบ้างนะเบื้องหลัง8วันตั้งแต่คุณอิงหลุดจากเก้าอี้จน
spoil หน่อย
คือเหมือนถ้าเป็นฟุตบอลนะ
ได้คุณอนุทินเป็นนายก
เกมจบไปแล้ว
อืม
นะคือคุณทักษิณแพ้
เรามาวิเคราะห์เกม
มาวิเคราะห์ว่าแพ้ได้ยังไง
มา
และเกมถัดไป
แล้วก็ถ้าเป็นหมากรุกนะวิเคราะห์หมากว่ากระดานที่แล้วเนี่ยคุณทักษิณแพ้ยังไงแล้วช่วงที่สองกระดานใหม่
พูดเรื่องกระดานอนาคต
คุณอนุทินจะตั้งกระดานยังไง
เรามาวิเคราะห์ ถอดบทเรียนมีวิเคราะห์เรื่องคุณทักษิณ ไฟล์ที่เดินทางจากกรุงเทพไปสิงคโปร์เนี่ย
ตั้งใจไปแค่สิงคโปร์
หรือเป็นแผนลวง
หรือจะตั้งใจไป
อืม
ถึงดูไบ
ถึงดูไบ
แล้วจะ
อืม
แล้วจากนี่สำคัญมากวันที่8เนี่ยคุณทักษิณบอกว่าจะกลับมาก่อนฟังคำสั่งศาลฎีกาแผนกคดีอาญา1วัน
กลับมาเมืองไทยหรือไม่
จะมาหรือไม่มา
วันที่ 8จะมาหรือไม่มา
ครับ
คืนนี้เดือด
นะครับ
ผมต้องบอกท่านผู้ชมนะครับคืนนี้ว่า เพลงวันนี้ตอนท้ายรายการพลาดไม่ได้ พอฟังแล้วมันบาดลึก
มัน
เหมือนคนเพิ่งถูกทิ้งไปหมาดๆอกหักแล้วมันแบบยิ่งฟังมันยิ่งเจ็บ
เลยเก็บข้าวเก็บของออกจากบ้านไปเลยใช่ไหม
บาดลึก คือ ผมเขาบอกงี้นะคุณทักษิณไม่ควรฟัง พอฟังแล้วมันยิ่ง move on ไม่ได้ยิ่งฟังยิ่งเจ็บ แต่คุณอนุทินควรจะฟังเพราะมีท่อนหนึ่งที่เราพูดถึงว่าคุณอนุทินควรจะตั้งรัฐบาลยังไงควรทำงานยังไง
เห็นไหม เห็นไหม เราพูดถึง
พลาดไม่ได้
เสาร์นี้ 4 ทุ่มไทยรัฐทีวีช่อง 32 หลังถ่ายทอดสดฟุตบอล U23 แล้วก็ทางช่องทาง YouTube Thairath News และโซเชียลมีเดียของไทยรัฐออนไลน์ทุกช่องทางครับ
แล้วจบแล้วต่อด้วยออนไลน์ใช่ไหม
ต่อด้วยออนไลน์อีกครึ่งชั่วโมง ช่วงออนไลน์เนี่ยมันเหมือนกับจับปูใส่กระด้ง แทบจะต้องทะเลาะกันน่ะ
มันเหมือนกับว่าไอ้ที่ไม่ค่อยกล้าพูดเท่าไหร่ก็เลยพูดกันใหญ่เลยตอนออนไลน์ ดังนั้นคืนนี้พลาดไม่ได้ครับเวลา 4 ทุ่มครับ
ครับ